เอาหมอนที่ไหนวะไอ้เหี้ยเอาหมอนแล้วไหนสัตว์ ไป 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 ไม่ดีออกไปแล้วกันกูไล่ของไม่ดีออกไปแล้วกันนะ แต่นั่นกูไล่ไม่ได้ไป ไป ไป ไปของไม่ดีออกไปจับแขนคนละข้าง จับผู้ชายจับได้เอาจับเลยผู้ชายคนนึง เอาจับ ไป แต่ของไม่ดีกูไล่ได้นะไอ้ผีเชื้ออะไรกูไล่ไม่ได้ไป ไป ไป
มึงทำกู
ไป
กูไม่รักมึง
ไป ออกไม่ออก ออกเอา ออกไป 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 เอ้ยไล่ขา ไป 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 ไป
มันจับตีนยันอยู่ที่ตีน
ไป ไป
จะ
ไป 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 ไม่ตีนให้อยู่หัวนี่แหละ เอ้ยออกไป
ต้องใจอยู่ต้อง
เอา
จะเตะ
อาวุธ สักอะไรอ่ะสักอาวุธ สะวุสะเวสะวุสะสักขะ สักขะอาวุธัง สะสะเวสะวุสะ อาวุธังสักขะอาวุธังสักขะอาวุธังเวสะวุสะเวสะวุสะ อาวุธังเวสะ สักขะอาวุธไปสักขะไป ไป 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 ออก ไป ไปสักขะอาวุธังสักขะอาวุธังนี่ผมแตะเบาๆนะผมไม่ตีนะสักขะอาวุธังสักขะอาวุธังเวสะวุสะเวสะวุสะสักขะอาวุธังเวสะวุสะสักหลุดไหมสักขะอาวุธังสักขะ